ผมในฐานะเป็นประธานฝ่ายจัดฟุตบอลย่านสมุทรปราการนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ SMM ที วี นะฮะลูกหนังติดล้อวัตถุประสงค์ของการจัดฟุตบอลในครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่ห้าซึ่งส่วนของ รุ่นอาวุโส สี่สิบ ปีขึ้นไปนะฮะแล้วเราก็จะมีจัด รุ่น อายุไม่เกิน สิบหก ปีร่วมทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะครับก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมให้นักกีฬาเนี่ยนะได้มาออกกำลังกายนะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็เพื่อเป็นการต่อต้านให้ห่างไกลจากยาเสพติด แล้วก็มาพบปะเพื่อนฝูงกันนะฮะวัตถุประสงค์หลักๆทีมงานของผมก็จะมีทางของคุณลุงโรจน์จะเป็นผู้ช่วยในส่วนของเรื่องการดูแลเอกสารนะจัดเตรียมนะฮะ เรื่องของ ดูแลการเปลี่ยนตัวนะฮะการเช็คอายุเลทต่างๆนะซึ่งเรามีกติกากำหนดไว้ในในส่วนของระเบียบการแข่งขันถัดไปผมก็จะมีส่วนของผู้ตัดสินจะมีทีมงานผู้ตัดสินที่เราปลุกปั้นนะเซตกันขึ้นมานะ training ขึ้นมานะแล้วก็อาศัยสนามของเราเนี่ยเองเป็นตัวเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับชื่อชื่อคุณพินิจชัยนะอันนี้ก็อยู่กับผมนะทำงานอยู่กับผมมาก็ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีนะตั้งแต่ สมัยเริ่มแรกสนามที่เป็นสนามทรายเลยนะก็ได้คุณพินิจด้วยแม้กระทั่งตัวผมเองด้วยก็ปรับปรุงจนเป็นสนามหญ้าซึ่งในย่านนี้ถ้าหญ้าจริงก็ผมก็คิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งที่นี่ท่านก็จะรู้ว่าสนามของเราก็ไม่ไม่เป็นสองรองใครถัดไปก็จะเป็นอาจารย์หนุ่ยจะเป็นผู้ตัดสินขึ้นลูกใหม่นะดึงขึ้นมาเสริมมาช่วยเป็นทีมงานของผมเพื่อให้ชุดผู้ตัดสินของผมได้กล้าแกร่งขึ้นนะฮะพัฒนาไปพร้อมๆกันด้วยกันนะครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของมิตรภาพ เล่นแล้วเรามีเพื่อนมีฝูงนะได้มาเจอกันเราก็เป็นเพื่อนกันนะไปไหนเราก็ทักทายกันคุยกันนะครับแล้วก็ถัดมาก็เรื่องของสุขภาพแข็งแรง ใครที่ผ่านเกมฟุตบอลเล่นกีฬาเนี่ยนะแน่นอนร่างกายเขาต้องแข็งแรงนะครับแล้วก็ต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬาอันนี้คือวัตถุประสงค์ของผมนะจัดก็คืออันดับแรกจะต้องมีน้ำใจนักกีฬานะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยสิ่งสำคัญโอเคนะครับ